การที่มีโควิดระบาดเนี่ยทำให้คนไข้เราเรียกว่าคนไข้นอนโควิดเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลเนี่ยได้ลำบากกว่าเดิมเราจะเห็นว่ามีคนเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยเยอะขึ้น เพราะว่าเข้าไม่ถึงการรักษาพยาบาลอันนั้นเป็นเหตุอันดับต้นนะฮะประเด็นที่สองก็คือว่าเวลาติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้เกิดลิ่มเลือดมากขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดมากขึ้นนั้นด้วยสาเหตุสองประการนี้จะทำให้การเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมีจำนวนเยอะขึ้นครับ ตัวเลขคร่าวๆจากฐานข้อมูลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะฮะกลุ่มคนที่ไม่รับวัคซีนต่อล้านคนเนี่ย มีโอกาสเสียชีวิตเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบคน แต่ถ้าคนที่รับวัคซีนสามเข็มอัตราการเสียชีวิตต่อล้านคนเนี่ยจะเหลือแค่หกคนเท่านั้นเองอันนี้ก็คือในคนทั่วไป แต่ถ้าคนที่มีโรคหัวใจเนี่ยเรโชพวกนี้จะยิ่งสูงขึ้นไปอีกถ้าเขาไม่เคยรับวัคซีนมาก่อนเนี่ย ความรุนแรงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจะออกมาในทางที่มีโอกาสป่วยหนักจนต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วจนเสียชีวิตสูงกว่าหลายเท่าตัวเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยยิ่งจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีนให้ครบถ้วน ครบนี่ไม่ใช่แค่ครบสองเข็ม คือเราพยายามให้เน้นให้ได้รับครบสามเข็มเลย ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นลดโอกาสติดเชื้อลดโอกาสการเสียชีวิต